สวัสดีครับน้องๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องการป้องกันตนเองจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ขณะนี้หลายพื้นที่กำลังเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหลากหลายรูปแบบ น้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นหลังฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนน้ำจากภูเขาไหลทะลักลงสู่พื้นที่ราบอย่างรวดเร็วบ้านเรือน และถนนบางสายถูกน้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่มเกิดขึ้นในพื้นที่ลาดชันของตำบลภูเขาสูงดิน ที่อุ้มน้ำไว้ไม่ไหว ได้ถล่มลงมาทับทางสัญจร และบางส่วนของพื้นที่อยู่อาศัย แผ่นดินไหวขนาดส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือน รับรู้ได้ในหลายหมู่บ้านแม้จะยังไม่มีรายงานความเสียหายรุนแรงแต่ขอให้ประชาชนอย่าประมาท และในช่วงฤดูแล้งขณะนี้ได้เกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนหลายจุดควันไฟหนาทึบปกคลุมหลายหมู่บ้าน และเสี่ยงต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยเต่าขอแนะนำแนวทางการป้องกันตนเองดังนี้ 1. ขณะเกิดแผ่นดินไหวให้หมอบคลานและยึดสิ่งของแข็งแรงไว้ไม่วิ่งหนีในอาคาร 2. ห้ามจุดไฟเผาในพื้นที่ป่าและหากพบไฟหรือควันให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที 3. หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ลำห้วยหรือพื้นที่ลาดชันในช่วงฝนตกหนัก หากพบรอยร้าวบนพื้น หรือเสียงดินไหล ให้รีบอพยพออกจากพื้นที่ทันที ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง และเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินไว้พร้อมเสมอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ขอให้ประชาชนทุกคนมีสติเตรียมพร้อมและร่วมมือกันเฝ้าระวังภัยพิบัติเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในชุมชนขอบคุณครับ